วัสดีค่ะ ขนุนนะคะ ก็ตอนนี้ขนุนเรียน User Experience Engineering นะคะ อยู่ที่ Goldsmiths University of London ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาไปดูบรรยากาศรอบๆมหาลัย แล้วก็บรรยากาศการเรียนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าหลักของมหาลัยนะคะ ตรงข้ามมหาลัยก็จะมีเป็น Costa Coffee นะคะ แต่บอกเลยว่าในมหาลัยเรามี Costa ที่ได้ราคาพิเศษกว่านี้ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Costa ในมหาลัยนะคะ ก็จะได้เป็นราคาพิเศษด้วย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น College Green นะคะ ก็ถ้าสมมติเป็นแบบช่วงที่ไม่มีหิมะนะคะ ก็จะมีคนมานั่งเล่นกันเต็มสนามเลยแบบเวลาช่วงที่แดดออก อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตึกรอบๆ อันนี้ก็จะเป็นนิทรรศการที่มีจัดในมหาลัยเรื่อยๆนะคะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศมหาลัยช่วง winter นะคะ ก็หิมะเพิ่งตกไปเมื่อ 2 วันก่อนนะคะ ยังไม่ละลายเลย หากใครสนใจเรียนต่อที่ Goldsmiths University of London นะคะ หรือที่อังกฤษก็ติดต่อพี่ๆ SIUK นะคะ ให้ช่วยดูแล ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ